สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ยามเย็นตอนแลงของมื้อวันที่ 8 เนาะค่ะ สิงหาคม 2567 ค่ะ กะแม่เพนมาฮอดอิหยังก็ไอ้พหัส สะพานอิหยัง สะพานอิหยังบ่รู้คือกัน <laughs> เป็นเสาอยู่ทะเลเนาะค่ะ อยู่ที่ชลบุรีนี่แหละค่ะเนาะ FC อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ เอา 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 โอ้ ขับเร็วบ่ได้เด้ เพิ่นให้ขับช้าๆ เด้นี่ เพิ่นมีอันนี้ ขับช้าๆ ตอนนั้นเฮาไปทางใดวะ มันคือมีอันหม่องให้นั่งเล่นนะ หลายๆ นะ เนาะค่ะ FC อันนั้นมันหยังพู้น ไปทางนั้นมันหยัง โอ้โหเนาะ เอาบรรยากาศงามๆ มาให้เบิ่งค่ะ ตอนแลง กำลังขี่รถไปหาที่พักก่อนเด้อ สิถ่ายเอาบรรยากาศเย็นๆ มาฝากให้ FC ทางช่องได้สดชื่นกันแล้วจะพาไปต่อใส่คลิปแนวทางลาวหรือฮานอยของวันที่ 9 กันต่อเลยเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากมาตอน FC ทางช่อง งามๆ เห็นไหม พุ้นแถวนั้นมีป่าเนาะ แม่นบ่ โอ้โห สวยงามมาก หมึกช็อต หมึกช็อต นั่นหมึกช็อตอยู่นี่ <laughs> มีหมึกช็อต นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาฝาก FC ทางช่องเบิ่งนำกันค่ะ บรรยากาศงามงาม ทำยังไง เป็นอะไรถึงให้ช่วยคะ ฮะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย คำแพง คำแพงทำยังไงอะ ฮะ คำแพงแกงส้ม เลขออกอะไร คำแพง คำแพง เลขจะออกตัวไหน เลขจะออกตัวไหน บอกหน่อยสิ เฮ้ย คำแพงแกงส้ม ช็อตเด็ด คำแพงแกงส้ม สวยไหม สวย ใครสวยอ่ะ
แอบตรงไหน
แอบตรงไหน เอา ทำไมต้องแอบด้วย ลุกขึ้นมา สกปรกลูก ขึ้นมาแล้ว คำแพง สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาพา FC ทางช่องมาชมบรรยากาศที่สะพาน เขาเจ้าเอิ้นสะพานอีหยังค่ะ FC แม่เพ็ญบ่ฮู้จักดอกค่ะเนาะ อยู่ที่ชลบุรีค่ะ มัน โอ้ยวิวงามงามค่ะ ตอนแลงยามเย็นค่ะ มื้อนี้วันที่ 8 เนาะค่ะแม่เพ็ญก็มาเอาได้ผ่านมาก็เลยแวะถ่ายเอาบรรยากาศ มาฝาก FC ทั้งช่องก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นฮานอยบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาเนาะก็ชมบรรยากาศสวยๆงามๆกันไปก่อน อะไรคะ จ๋าไม่กินติมแล้วเดี๋ยวจะอ้วกเนาะ เนาะไม่กินแล้วเนาะติมเดี๋ยวจะอ้วกเนาะ นี่มาเดินทางนี้สิ มาเดินทางนี้สิดูนสวย มาตอนนั้นมามื้อนั้นมาช่วง นั่น มาช่วงบ่ายๆบ่าย 3บ่าย 4นี่น้ำแห้งเนาะอันนี้มาอยากช่วงค่ำก็เลยน้ำขึ้นค่ะเนาะน้ำมีน้ำ นะคะ ป้าพุ่นขี่รถโอโค้งมาแต่ทางนู้นพุ่น โค้งมาแต่ทางพุ่นพุ่นอ๋อคุยขี่รถมา มีอย่างลูก ดูอันไหนดูอันไหน ดูตะวันบ่ ตะเวนจะลับขอบฟ้าแล้วสวยงามมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยผู้ใดว่าวิวงามวิวสวยเป็นธรรมชาติดีเนาะค่ะผ่อนคลายกับ การ ให้ตัวเลขเนาะกะเอามาผ่อนคลายกันก่อนค่อยเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันต่อค่ะ FC ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นจะเป็นป่าอันเขาเจ้าเอิ้นป่าอีหยังค่ะ FC เนาะที่ปลูกไข่กันน้ำเซาะเจือนน่ะนะเนาะ ไปเบิ่ง กินตำกล้วยไหมกินตำกล้วยไหม กินเคฟไหมคำแพงกินเคฟไหม กินเคฟไหม ไปเอาไปแม่ซื้อให้ไปมาแล้ว นุ้งนิ้งต้นกล้า ย่าย พานุ้งนิ้งพาต้นกล้าพายายมาเที่ยวทะเลก่อนแล้วค่อย ไปต่อ เนาะไปทางไหนก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะ FC มาเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากกันก่อนค่ะเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะบรรยากาศก็ค่อยไปเบิ่งตัวเลขกันต่อค่ะ อันนั้นพัทยาเด้เนาะแม่นบ่ค่ะ FC ที่พหัสเว้าเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกค่ะ ตอนเช้าบรรยากาศเย็นสบายลมพัดตึงพัดตึงเลยเนาะนะคลื่นทะเลแหม เป็นตาสะอ้อนค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนมรสุมเนาะเข้า เมื่อคืนนี้ ทางเฮามานั่งกินข้าวริมทะเลกะเพิ่นได้รื้อออกไว้เบิดเก็บเบิดเนาะโต๊ะเต็นท์ ร่ม แต่ว่าตื่นเช้ามาเพิ่นก็เอามาไว้คือเก่า เนาะค่ะ FC นะ กะคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางเนาะค่ะฮานอยและลาวพัฒนาของ แปดสำนักมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องก็คือจะเอาขึ้นหน้าจอให้เด้อเนาะจะเอาขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องเป็นคู่เป็นคู่กันไปเนาะสมมุติ ของอาจารย์ไสวลาวฮานอยก็จะเอาคู่กันหรือว่าจะเอาลาวต่อลาวคู่กันค่ะ FC เอาแบบไหนดี แต่ว่าแม่เพ็ญว่าเอาลาวกับลาวคู่กันก็ดีคือกันเด้เนาะมันจะได้บ่งงเนาะบ่เอาอันฮานอยคู่กับลาวเนาะของอาจารย์ใดอาจารย์นั่นจังซี่นะแม่เพ็ญว่าจะเฮ็ดแบบนี้ ก็นี่ค่ะ ถ้าแม่เพ็ญเฮ็ดงานบกพร่องเนาะก็ขอโทษขออภัยนำแต่ว่าแม่เพ็ญก็อยาก พยายามตื่นแต่เช้าตื่นก่อนหมู่เนาะค่ะเพื่อมาทำคลิปให้ FC ทางช่องก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าพี่พหัสตื่นพี่พหัสก็จะได้ เฮ็ดงานเพิ่นแล้วก็จะได้ออกเดินทางต่อจั่งซี้นะ ค่ะ FC บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายค่ะ วันนี้นี่ค่ะแม่เพนก็พักอยู่ที่นี่ค่ะ โรงแรมอะไรนะ จำไม่ได้ละจำชื่อไม่ได้แล้วนี่ค่ะ เข้าไปนั่นแหละติดกันเลยเนาะเดินออกมาแค่50 เมตร ข้ามถนนมาก็ถึงหาดเลย ถึงหาดบางแสนเลยค่ะ ยังบ่มีผู้ใดตื่นค่ะ มื้อนี้บ่ว่าจะเป็นแนวทางของเซียนใดอาจารย์ใดเนาะก็ขอกำลังใจจาก FC ทางช่องคือเก่าค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะค่ะแม่เพ็ญก็อยากพักผ่อนล่ะค่ะเนาะก็ย้าน FC ทางช่องสิบ่มีแนวทางจะเอามา พิจารณากันแต่ละมื้อเนาะทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเนาะช่องเราช่องแม่เพ็ญจะหยุดบ่ได้เนาะก็ เพราะว่าฮานอยมีทุกมื้อ มีเวลาจะย่างขึ้นไปทางเหนือเนี่ยเนาะแต่ว่าตอนนี้ คือสิบ่มีเวลาดอกค่ะ เพราะว่าย้านคำแพงสิให้ตื่นมาก็ให้ซอกหาโลดเนาะ FC ทางช่องค่ะ บางแสน ก็เป็นตาเล่นตานั่นม่วนอยู่เนาะแต่ว่ามันขึ้นกับคนเนาะคนเพิ่นมักก็ว่าม่วนคนบ่มักก็ว่าบ่ม่วนค่ะเนาะ อ้าวอันนี้อิหยังคะ อันนี้คืออะไรแมงกะพรุนบ่ค่ะ FC โอ้แมงกะพรุนอีหลีตัวนี้แม่นบ่ ไม่ใช่เหรอหินเหรอ มันเป็นหินหรือว่ามันเป็นแมงกะพรุน โอ้แมงกะพรุนเด้นี่เนาะ FC เนาะ เออ เฮ้ยมันขึ้น เฮ้ย แมงกะพรุน เหรอใช่หรือเปล่าคะ FC นี่ค่ะ ใช่แมงกะพรุนหรือเปล่า นั่นบ่ค่ะ แมงกะพรุน บ่แม่นบ่มันคืออิหยังค่ะ เพิ่นก็บ่รู้เด้เนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่น้ำใสใส น้ำใสใส บอกเด็กน้อยลงมาเล่นน้ำกันนะ บอกเด็กๆลงมาเล่นน้ำกันนะ ก่อนจะกลับเนาะ เออ สะดวกสบายดีค่ะ มันคือโตอีหยังค่ะ FC เมื่อกี้นะ เพิ่นกะบ่ฮู้คือกันค่ะ ฝั่งนู้น แม่เพ็ญก็ว่าแมงกะพรุน แมงกะพรุน มันคือตัวอิหยัง มันเป็นตุ้งนุ้ยตุ้งนุ้ยอยู่ค่ะ FC มันคือหยังคือสิใหญ่แท้เนาะ บ่แม่นดอกเนาะ มันคือหยัง มันคือสิใหญ่แท้ โอ้ บ่ฮู้ดอกค่ะ FC ว่ามันคือตัวอิหยัง บอกได้เด้อผู้ใดฮู้เนาะ นี่ค่ะ คือตัวอิหยังเนาะ บ่ฮู้เลยค่ะ น้ำกำลังลงเนาะ FC เนาะ น้ำกำลังแห้งลงพอดีเลย จะพา FC ขึ้นห้องดีกว่า ไปหาคำแพงแกงส้มดีกว่าค่ะ คำแพงแกงส้มตื่นหรือยังเนาะ ขึ้นห้องกันดีกว่านะคะ ก็จะมีเซเว่นติดกับที่พักเลยเนาะค่ะ มาล่าหม้อไฟ มาล่าหม้อไฟจะมีร้านอาหารด้วย ครบเซต ตื่นเช้าเนาะ แม่ค้าแม่ขายทำหน้าที่ไผมันตื่นมาเนาะค่ะ FC กิจวัตรประจำวันของแต่ละคนแต่ละคนบ่คือกันค่ะ FC เนาะ กิจวัตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ โรงแรมอันนี้ค่ะ FC ชื่อหยังค่ะ หนูเพิ่นอ่านบ่ได้แล้วค่ะ ภาษาอังกฤษ โรงแรมเดอะซีเนาะ บางแสน เดอะซีบางแสนค่ะ โรงแรมเดอะซีบางแสน เอา กะแม่เพ็ญกะบ่จักสิมีหยังมาฝากมาต้อน FC มีแต่ตัวเลขแนวทาง กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รัวๆ แล้วก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคนนะคะ ส่วนสำหรับเซียนทุกๆ เซียน FC ทั้งช่องทุกๆ คน แม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งแนวทางและเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่เพ็ญทุกๆ มื้อทุกๆ วันเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮ้อนเนาะ ย่างหน่อยเดียวก็ฮ้อนก็เมื่อยแล้ว โรงแรมเดอะซีบางแสนค่ะ เลขที่ 1 โอเคค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ